สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม Mark Breaker Gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ นี่จะเป็นครั้งที่ 3 ของ Deck Showcase แล้วครับ ที่เราจะมาพูดถึง Deck Gengar EX กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้เนี่ยผมการันตีได้เลยครับว่าเก่งขึ้นและที่สำคัญก็คือเล่นได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เกงก้าเนี่ยถือเป็นหนึ่งใน Pokemon ที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะครับ พอมาเป็นการ์ดก็คงอยากจะหยิบมาเล่นกัน แต่อย่างที่เราเห็นครับก็เป็นไปได้ด้วยความทุลักทุเลพอสมควร ต้องขอบคุณการ์ดใน Mini Booster Pack อย่าง Mystical Island มากๆนะครับที่จะมาช่วยทำให้ deck Gengar EX นั้นเล่นได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น เรามาดู deck list กันเลยดีกว่าครับว่าในครั้งนี้เนี่ยผมทำการปรับเปลี่ยนการ์ดอะไรใน deck นี้บ้างเริ่มต้นกันกับการ์ดใบแรกครับ นั่นก็คือโกดร่าง 1 ที่จะใส่มาเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็โกดร่าง 2 อีกเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ผมจะยังคงเลือกใช้เป็นโกดร่าง 2 ใบเดิมนะครับ จะไม่ได้ใช้โกดร่าง 2 ของ promo แต่ก็ไม่ได้จะมาบอกนะครับว่าใบไหนดีกว่ากันขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยชื่นชอบลักษณะการใช้งานแบบไหนกันแล้วกันนะครับ ส่วนการ์ดที่ขาดไม่ได้แน่นอนเลยครับว่าก็จะต้องเป็นเกงก้า EX นะครับเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกันหลายคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าเกงก้า EX เนี่ยมีพลังโจมตีน้อยไปหน่อยนะครับที่ 100 หน่วย แต่ว่าต้องใช้ Energy ถึง 3 เม็ดด้วยกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเทียบกับการ์ด Pokemon ที่ใช้ Energy ประมาณ 3 เม็ดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 80 หน่วย ก็อาจจะมีการ์ดบางใบนะครับอย่างเช่น Windy X ที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้เป็นจำนวน 120 หน่วย เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าเกงก้า EX นั้นสร้างความเสียหายได้น้อย ทั้งนี้นะครับถ้าการ์ดใบนี้พร้อมใช้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยผมว่า 100 หน่วยก็เหลือเฟือครับ การ์ดใบต่อมาที่ผมจะใส่เข้ามาใน deck นะครับนั่นก็คือซิมโบล่านั่นเองเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเลือกใส่เป็นลูจูล่าครับและถ้าเราสังเกตดีๆ จะเห็นได้ว่าทั้งลูจูล่าแล้วก็ซิมโบล่านั้นจะมีพลังชีวิตที่เท่ากันเลยครับอยู่ที่ 80 หน่วย เพียงแต่ว่าลูจูล่านั้นจะใช้ Energy มากกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าด้วย แต่ว่าซิมโบล่าเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ใช้ Energy น้อยกว่านะครับแล้วก็มีความสามารถในการจั่วการ์ด ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้การเล่น deck เกงก้า EX นั้นเป็นไปได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ด item แล้วก็การ์ด support กันบ้างนะครับ ก็จะมี X Speed ครับเป็นจำนวน 2 ใบ Pokeball เป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็การ์ดอีก 2 ใบนะครับที่จะขอมาโฟกัสเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนั่นก็คือ Mystical Slab นั่นเอง โดยสำหรับการ์ดไอเทมใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในซอง Mythical Island นะครับ ความสามารถก็คือจะทำให้เราเนี่ยดูการ์ด Top Deck ได้ครับ ซึ่งหากการ์ดใบนั้นนะครับเป็นการ์ด Pokemon พลังจิตเนี่ยจะทำการจั่วการ์ดใบนั้นเข้ามือ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับก็จะโยนการ์ดไปไว้ที่ด้านล่างสุดของ deck นะครับ เป็นการ์ดที่มีประโยชน์มากๆสำหรับ deck Pokemon พลังจิต โดยเฉพาะ deck Mewtwo EX แล้วก็ deck Gengar EX ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในตอนนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมี Professor Research ครับเป็นจำนวน 2 ใบ Giovanni นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ Sabrina อีกเป็นจำนวน 2 ใบ ทั้งนี้นะครับหากใครที่รู้สึกว่าขาดการ์ด Potion ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเลือกลดการ์ดบางใบอย่างเช่น Giovanni นะครับหรือ Sabrina ลงอย่างน้อยสัก1ใบ แล้วเติม Potion เข้าไปเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเอาละครับทีนี้หลังจากที่เราจัด deck Gengar EX ในรูปโฉมใหม่นะครับครั้งที่ 3 นี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้เวลาเอาไปใช้งานจริงกันแล้วละครับมาดูกันว่าหลังจากที่ผมปรับเปลี่ยนการ์ดในครั้งนี้นะครับ deck Gengar EX เนี่ยจะเก่งขึ้นแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นไหมกับช่วงของ Deck Showcase ครับ ได้เลยเป็นคนที่2ครับ เซเลบี้หรือเปล่า อ้าว คือการ์ดสวยนะ แต่ว่า มันจะยืนทันไหม โปเกบอล เซเลบี้มาแล้วครับ รีบใช้จังเลย คิดว่าผมจะมีความสามารถในการจัดการน็อกเอาท์เขาตั้งแต่แบบ turn แรกเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ตีไปก่อน เอ๊ะ หรือว่าจะลากเซเลบี้มาตีดี อย่าเลย มันเหมือนให้เขาแบบได้ retreat ฟรีเนาะ เพราะว่านี่เขาเติม energy เขาเติม energy ที่หลังเราไง ถ้าเขาจะต้องมาเสีย energy กับการ retreat อีก เราก็จะยิ่งได้เปรียบ เว้นแต่ว่าเขาจะมี X speed นะครับ มาละ อ่ะ ตาหน้า จะโดนคุมกำเนิดไหม <laughs> เอาไงดีทุกคน แต่ถ้าเราเติม energy ตานี้ ตาหน้าเกงก้าพร้อมตีนะ แต่ถ้าเราใช้ X Speed Retreat เอาใบนี้ไปจั่วการ์ดก่อน อย่างน้อยก็มันเสี่ยงน้อยลงไง เพราะว่าถ้าตาหน้าเขามี X Speed ใช่ปะเขาเอาเซเลบี้ขึ้น เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเขาจะโยนเหรียญได้เท่าไหร่ ถ้าโยนออก2หัว โกดแล้วโดนเก็บเลย ทุกคนคิดว่าผมจะเลือกอะไร มันแน่นอนอยู่แล้วครับ เรามันเป็นสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ก็เล่นมันเลยแล้วกันฮะ เขาคงไม่ดวงดีโยนออกหัว2เหรียญหรอก พูดจบกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลย <laughs> อ่ะ ผมว่าเขาน่าจะมีนะ X Speed มีปะ อ๋อ โอเค ทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่มา ไปครับ X Speed X Speed ไม่ยอมใช้ด้วย <laughs> ตอนแรกกะว่าจะจั่วการ์ดต่ออีกหน่อย แต่ว่าถ้าเราเอาเกงก้าขึ้น บอร์ดตอนนี้นั่นหมายความว่า นี่ฮะ นี่เห็นไหม เขายังไม่ได้ใช้ Professor Research เลย อย่างน้อยก็บล็อกไม่ให้เขาจั่วการ์ดได้ บาย โอริโอสอดไส้ บลูเบอร์รี่ yes จริงๆไม่น่าวางนะ ถ้าเขาใช้ซาบิน่าก็แย่ได้ แต่ว่าเขาใช้ไปแล้วใบหนึ่ง แล้วตอนนี้เขายังใช้ไม่ได้ไง ตราบใดที่เก่งก้าเรายังยืนอยู่ เอาไง ใช้ซาบิน่าดีไหม ไม่ต้องหรอกเนาะ เพราะถ้าใช้ซาบิน่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเอาใบนี้ขึ้นไง เราเก็บใบนี้ก่อน เขาจะได้อีโวเป็นร่าง3ไม่ได้นะครับ มันยากอยู่แล้ว ถ้าเขาจะเอา เขาอาจจะเอาเซเลบี้ขึ้นตาหน้า ลุย ปั๊ม มาแล้ว นอนบ้างนะ ขอบตาดำปีเลย 3 Energy ครับ ต่อให้ออกหัว3เหรียญ เราก็ยังไม่ตุยนะ เพราะเรามีเลือดตั้ง170อุ๊ย โอเค แค่50 ยังพอถูไถ มันต้องโดนตีคืนครับจังหวะเนี้ย จริงๆจะงัดใบหลังมาตีก็ได้นะ แต่ว่านั่นแหละ มันอาจจะสร้างความได้เปรียบให้เขาไง <laughs> เพราะว่าแบบเซเลบี้เขาจะไม่โดนตีเลยใช่ไหมล่ะ ป้าย ปั๊ม เนี่ย 4เหรียญ อันเนี้ยเริ่มอันตรายแล้ว ถ้าเขาออกหัวเท่าไหร่นะ 3เหรียญไปยังต่ำ เราแพ้นะครับ เย้ เย้ โอเค นี่น่ะเหรอเซเลบี้ ที่เขาบอกว่าเป็นแบบว่าอะไรนะ เด็กเมตึงเมตาอะไรนะ ได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่แหละฮะ ลูกรักของผม เก่งก้า EX
A few moments later.
มา แต่เด็กเนี้ย คือไม่ว่าแบบ 2 3 4 เกมที่ผ่านมาเราจะแพ้ชนะอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ ผมว่าที่ทุกคนสัมผัสได้แน่นอนคือ มือมันไม่ค่อยบริกแล้วเห็นไหมล่ะ เราสามารถแบบ EVO แบบเก่งกล้าได้ง่ายขึ้นแบบมากๆเลยอ่ะ ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเก่งขึ้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือเราแก้ปัญหาเรื่องแบบมันเล่นยากขึ้นได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ ใครที่แบบอยากจะเสริมทัพเพิ่มด้วยการใส่มิวเพิ่มมาอีกใบก็ลองดูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมลองแล้วมือมันบลีก อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง คืออันเนี้ยผมว่าเรายังถกกันได้เรื่อยๆนะว่าถ้าสมมุติว่าเราจั่วได้ Professor Research Pokeball แล้วก็ Mystical Slab มาพร้อมกันเราควรใช้การ์ดอะไรก่อนดีอะ สรุปแล้วก็คือใบนี้น่าจะเหมาะใช้เป็นใบแรกใช่ไหม นี่ไง แล้วก็เนี่ย ถ้าสมมติว่าโดนเอาไปไว้ top deck อย่างเงี้ย เอ้ย เอาไปไว้แบบล่าง deck อย่างเงี้ย เรายังสามารถใช้โปเกบอลเพื่อแบบสับการ์ดอีกทีหนึ่งได้ไง มาแล้ว ไป อู้ อ่ะ นี่แล้วก็จั่วการ์ดได้เพิ่มอีกเห็นไหม พลังแห่งการจั่ว คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดละ มาอีกหนึ่งใบ สวย อ่ะ แต่ต่อให้จะเก่งแค่ไหนนะ แต่ถ้าแบบเซอร์ไนท์มาตั้งแต่ turn แรกๆ ก็ชนะยากอยู่ดี <laughs> อ่ะ แสดงว่าโปเกบอลอีกใบก็แน่นอนครับ ก็น่าจะเป็นใบนี้แล้วล่ะ ใช้ไปเลยแล้วกัน ผมว่าแล้วแต่มุมมองครับ จะใช้โปเกบอลก่อนก็ได้ หรือว่าใช้ Mythical Slab ก่อนก็ได้นะ คิดว่า ขอเกงก้า ฮึบ ซาบิน่าอีกแล้ว แล้วอะไรอ่ะ ใช้การ์ดใบนี้2ทีได้ซาบิน่า2ที งงปะ <laughs> นี่แหละการจั่วครั้งนี้แหละนะครับ มันจะได้เก่งก้า EX หมับเขาให้ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มือมันไม่บลิกแล้ว ถ้าเราเล่นแบบเนี้ย ตอนนี้เขาตี50รออีกหน่อยนะ อดทนไว้ นี่มาครบเลยทีนี้ เราป่วนเขาด้วยการ retreat สักทีหนึ่งไหม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมิวทูมันจะตี150ง่ายไปไง แต่ว่าอย่าเลย ต่อ damage ไปเรื่อยๆดีกว่า เพราะว่า อ่ะ turn ถัดไป3เม็ดใช่ปะ เหลือ120แล้วตีต่อ ถ้าเหลือสัก110อย่างเงี้ย เราเอาเกงก้าขึ้น แล้วก็ใช้ จีโอวานี่อ่ะ มันก็ปิดจบเกมได้ ไป โอเค เพราะมิวทูก็ one hit เราไม่ได้เหมือนกัน ต่างคนต่าง one hit กันไม่ได้ อุ๊ย เขาเติมเลือดว่ะ ลืมคิดตรงนี้ไปเลย <laughs> มาอีกแล้ว บ๊ายบาย โอเคไป เปิดก่อนได้ปูดครับ ต่อให้ตี150ยังไงก็ ยัง one hit เราไม่ได้อยู่ดี ไม่ใช้ Giovanni นะ เพราะยังไงก็ one hit ไม่ได้นะครับ บัม เขาใช้อะไรไปแล้วบ้าง เฮ้ย เขายังไม่ได้ใช้การ์ด supporter สักใบเลย โอเค เพราะฉะนั้น Professor Research Giovanni Sabina นะครับ ใช้ไม่ได้สักใบ แต่เหลือเลือด 20 แบบนี้ก็อันตรายอยู่นะ <laughs> แล้วประเด็นคืออะไร ไม่ได้เอา potion มาครับทุกคน ขอเก็บไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าตาหน้าเขา2 Energy ทั้งนั้นน่ะ กว่าจะตีได้ เว้นแต่ว่าจะจั่วได้ซาบีน่า เอ้ย ชิบหายแล้วพูดไปแล้ว เวลาผมพูดอะไรทีไรมันชอบมักจะเกิดขึ้นจริง อ่ะ ขออย่างน้อยให้เก็บ Energy ให้เกงก้าอีกใบหนึ่งทัน ขอร้องละ ขอร้องละ มาละ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ไม่มีหรอก ถ้ามีเขากดใช้ไปแล้ว <laughs> โอเค เราจบเกมได้เลยครับ ใช้ซาบีน่ารีทิช เห็นปะ นี่แหละคือความน่ากลัว เพราะว่า ถ้าเขาใช้การ์ด supporter ไม่ได้อะเขาจะทำอะไรหลายๆอย่างไม่ได้เว้ย แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ชนะไปนะครับ เย้ เป็นไง จั่วง่ายขนาดนี้ มือไม่บิดอีกต่อไป มาเล่นกันเยอะๆนะ Gengar EX นะครับ เย่ เด็กแห่งอนาคตยังไงล่ะ รู้จักไหม ไป ทำไมวันนี้ผมขี้โม้จังเลยทุกคน <laughs> เริ่มรำคาญตัวเองอะคนดูบอกผมก็ด้วยครับ
A few minutes later.
มา อู้ perfect เด็กที่มือสวยขนาดนี้เป็นของคุณนะ เอาละ เจอพลังจิตอีกแล้ว แต่ตาต่อไปเราโดนลูจูล่าตีหนักเหมือนกันนะเนี่ย2 energy เป็น70อ๋อเลือดเรามี80แต่ก็ยังเจ็บอยู่ อุ๊ย เจโอนี่ครับ ตีก่อนแล้วกัน ถ้าได้ การ์ดจั่วมาก็คงจะดี ไป ฮึบ เอา อันนี้นะเป็นพลังจิตไหม <laughs> โอเค จบ การ์ดจั่วไปอยู่ท้ายกอง แล้วถ้าเราจั่วมันได้เป็นใบสุดท้าย เราจะเอาไปจั่วอะไร อ่ะ นี่คือคำถาม จบ turn ฮะ ชีวิตหนอชีวิต เนี่ย เมื่อคืนนี้ผมก็เจอสถานการณ์แบบนี้เว้ยทุกคน แบบ ผมใช้Mystical Slab ใช่ป่ะ แล้วผมแบบจั่วได้ Professor Research แล้วมันเอา Professor Research ไปไว้ท้ายกองอ่ะ แล้วทุกคนนึกภาพดูว่าถ้าผมจั่วได้ Professor Research เป็นใบสุดท้าย จะเอาไป research อะไรอ่ะ มันไม่เหลือการให้ research แล้วอ่ะ <laughs> จังไรสุดๆเลยอีการ์ดใบเนี้ย อุ๊ย มิวทูตี50ตาต่อไปฮะ เอามาเลย ผมขอท้าทายอำนาจ ไม่ใช่เลยหรอก เพราะว่านี่เราตี30ใช่ปะ ตาต่อไปเราก็เอาเกงก้าตี100ทีเนี้ยกว่ามิวทูจะตี150อ่ะ เราก็เก็บมิวทูได้ละ แต่ว่าตอนนี้เกงก้าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วมั้ง <laughs> เขาใช้ Professor ไป2ใบแล้ว เหลือจิโอวานี่กับซาบีน่าครับที่เขายังไม่ใช้ นะตีมาเลย ตีมาเลย50อ่ะตีมาได้เลย โอเค มา ทีนี้เขาก็ใช้พวก Giovanni หรือว่า Sabina ไม่ได้ละนะครับ บาย แต่เขา retreat ได้นะ <laughs> อย่าลืม แต่ถ้า retreat ก็ต้องเริ่มเก็บ Energy ใหม่อ่ะ งงอะเด งงอะเดจะทำอะไรต่อ เฮ้ย แต่ retreat แหละ ดูทรงละ เอาลูจูล่าขึ้นหรือเปล่า แต่ตาต่อไปอ่ะ เราจะชิบหายนะ เออว่ะ ตาต่อไปเราอาจจะชิบหายนะเนี่ยทุกคน เพราะว่า ถ้ามิวทูเขาแบบ ตีได้150แล้วเอาขึ้นมา แล้วเรายังจั่วการ์ดอะไรไม่ได้สักทีอ่ะ เราก็ซวยนะเว้ย นี่ไง ได้ละ หายห่วงละ <laughs> เออ หายห่วงละ อ่ะ ขอเก็บลูจูล่าก่อนละกัน ตาต่อไปมีความเป็นไปได้ครับ ว่าเขาจะเอา มิวทูใบใหม่ขึ้นใช่ไหม เขาก็จะยืนได้นานขึ้นอีกนิดนึง แต่ถ้าเขาเอามิวทูใบนั้นขึ้นน่ะ เดี๋ยวผมใช้ซาบีน่า แล้วก็เราสามารถเก็บได้อย่างน้อย1ใบแน่นอน มา ยังไงก็ยังถือว่าได้เปรียบอยู่ มาแล้วครับ1 Energy เป็นไง ให้เขาได้รู้สึกว่าการเล่นเด็กมิวทูแม่งไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่อเจอเก่งก้า อ๋อไม่หรอกเขาแค่ดวงไม่ดีเฉยๆ <laughs> จริงๆถ้าเขามีเซอร์ไนท์ไวกว่านี้ ภาพมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะทุกคน เนี่ยเขาเตรียมแล้ว <laughs> เขาเตรียมแล้ว เขาเตรียมจะจัดการเกงก้าเราละ เพราะว่าตาหน้าเขาไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ ตาหน้าเขาเอาเก็บ1 energy เขาก็ไอ้นี่ได้เลย แต่จริงๆตาเมื่อกี้เราก็ จริงๆตานี้เราน่าจะเติม1 energy retreat เนาะ แต่ผมว่าไม่เป็นไรหรอก เอาซาบีน่ามา เขาน่าจะเอาลาสแหละใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ขอคิดดีๆก่อน ถ้าผมใช้ซาบีน่าเขาเอาลาสขึ้นมาแน่ๆ เขาไม่โง่เอามิวทูใบนี้ขึ้นมาแน่นอน ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้ตีไปก่อน แล้วตาถัดไปเราค่อยใช้ซาบีน่าตีอ่ะ เนาะ เอาอย่างนั้นดีกว่า ใช้ซาบีน่าตอนนี้ไวไป ไป วิเคอเรียมาแล้วว่ะ อุ้ยมิวมาด้วย งานหยาบแล้วทุกคน เจ๊งละ น่าจะเจ๊งแล้วมั้งเนี่ย โกดร่าง2ผมก็ยังไม่มา เหลือการ์ด9ใบ เอาละเกมเริ่มตึงแล้ว เกมเริ่มตึงแล้ว แสดงว่าเขาอาจจะมี X Speed ไม่พอเว้ย หรือเขาอาจจะยอมแพ้ไปแล้ว ไม่ต้องวิเคราะห์ต่อละ <laughs> โอเค อุ้ยชนะ 3 เกมติดต่อกันแล้วเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นอีเวนต์เก็บ Emblem นี่ก็คือใกล้ครบแล้วนะ เป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วว่าจัด คืออย่างที่บอกอะครับ จัดใหม่เล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถ้าต้นเกมอะเราสามารถเอาเกงก้าขึ้นบอร์ดได้ไวอะจริงๆนี่แบบ มันเป็น deck แบบกึ่งกึ่ง mid-range กึ่งกึ่งแบบ aggro เลยนะ เพราะถ้าแบบว่าสามารถแบบตั้งบอร์ดได้ไวอะยังไงฝั่งนั้นเขาถ้าเขาแบบตั้งบอร์ดไม่ทันเราอะ damage แค่100เดียวก็เพียงพอต่อการใช้งานครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบเอ้ยเกงก้า damage น้อยจะรอดไหมครับอะไรอย่างเงี้ย โอเค จบไปอีกหนึ่งครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ deck Gengar EX ครับ ผมว่าสำหรับใครที่เคยเล่น deck นี้มาก่อน หลังจากที่ดู deck showcase ตอนนี้จบแล้วน่าจะสัมผัสได้นะครับว่า deck นี้เนี่ยมีลักษณะการใช้งานที่ง่ายขึ้นจริงๆ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่ชอบเล่น deck Gengar EX อยู่แล้ว ลองปรับเปลี่ยน list การ์ดตามที่ผมแนะนำไป และลองเอาไปใช้งานจริงกันดูนะครับ สุดท้ายก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ